ข้ากับเจ้าอ่ะก็เพิ่งผ่านเจ้าราชาร้อยกิ่งมา ต่อไปเนี้ยเราจะเอายังไงกันดี
ข้าว่าจุดมุ่งหมายต่อไปที่เราต้องไปก็คือผ่านแม่น้ำสายนี้ไป จะเจอปราสาทเวทมนต์อยู่แต่ก่อนจะไปถึงข้าว่าเราต้องสู้กับมังกรที่อยู่ข้างๆโขดหินก่อน
มังกรตัวนั้นอ่ะมันทำไมหรือ
มันมีมันเฝ้ากุญแจอยู่ที่จะเข้าทางปราสาท
อ๋อ ได้ไปงั้นเราอะไปกันเลย
โอเค
นี่มันป่าแห่งหมอกงั้นหรือหมอกเยอะเหลือเกิน
ใช่ ระวังระวังม้าข้างหน้าเราหลบหน่อยก็ดี
โอ้โห โอ้โหเจ้า
<laughs> หลบหน่อยก็ดีนะ
ข้าเจอพร
ลงพักก่อน
เฮ้ยเฮ้ยนี่ไง
นี่ไง
ไอ้มังกรตัวนี้สินะที่มัน
ใช่
คอยเฝ้าของน่ะ
ข้าเห็นอาวุธในมือของเจ้าอ่ะเจ้าได้มาจากที่ไหน
อาวุธในมือของข้าเหรอข้าไปฆ่าโจรมาข้าเห็นสิ่งนี้ตกอยู่ข้าก็เลยเก็บมาได้ทั้งสองเล่มเลย
อ๋อ ข้าว่ามันดูสวยดีนะ
อืมขอบใจไปเราจัดการกันเลย
เอา โอเคมันจะพ่นไฟแล้วเจ้าหาที่หลบ
เอาว่าเรากุญแจแล้วก็ชิ่งเลยดีกว่าไหม
เอาแบบนั้นก็ได้
<laughs> ก็เขาว่ามันชักจะอันตรายมากเกินไปแล้วไอ้ตัวนี้เฮ้อ
เก็บแล้วก็ชิ่งกัน
เขาได้กุญแจแล้ว
ไปกลับตอนนี้ตอนนี้ข้าว่าเรายังสู้ไม่ไหว
ข้าได้กุญแจมาแล้วไป
งั้นเจ้าลองไปเปิดดู
ได้ถ้าไม่คิดถ้าไม่ติดว่าเมื่อกี้ข้าต่อให้มังกรนะข้าสู้มันไปแล้ว
อุ้ยข้าว่าเจ้าอาจจะสู้ไม่ไหวนะดาบเจ้าก็ได้นิดเดียว
ไม่จริงนะไป
ถึง
นี่สินะลูคาเลีย
ใช่แล้ว
ช่างดูหน้าพิศวงเหลือเกิน
อืมข้าก็ว่าแบบนั้น
ไปเราไปลุยกันเถอะเฮ้ยมีคนต้อนรับเจ้าด้วยเหรอนะ
เฮ้ย เขาต้องรีบนะนะเจ้าตายนะ
เฮ้ยต้อนรับแบบไม่ค่อยเป็นมิตรนะเปิดเลยที่นี่เขาไม่ค่อยต้อนรับคนแปลกหน้ากัน
ใช่ อุ๊ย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 
ร้อย แล้วเป็นไงบ้าง
ข้าจะตาย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไอ้นี่มันคลั่ง โอเค
ข้าไม่ค่อยชอบดาบมันเท่าไหร่ แขนก็มีหลายแขน
ทำไมล่ะ
ดาบก็มีหลายดาบมันยังโกงข้าอีก อุ๊ย ระวังเจอโครงกระดูก
เฮ้ย
อุ้ยอุ้ย
เจ้าระวัง
ไปเราไปกันต่อ
ในมหาลัยทำไมมี สิ่งที่น่ากลัวอย่างนี้ด้วยเหรอ
น่าจะเป็นลูกสมุน ที่คอยเฝ้าหน้าปราสาท อุ้ย เขาว่าเจ้าต้องวิ่ง มีนักธนูซุ่มอยู่
เฮ้ย ขาไก่ เฮ้ย
เจ้าระวังตายนะนี่วิ่งขึ้น
ไป เดินต่อ เขาว่าที่นี่มัน อะไรกันเนี่ย
อุ้ย อันนี้มัน เครื่องยนต์ ที่พัดน้ำหรือเปล่า
นี่มันกังหันขนาดใหญ่งั้นหรือ
ใช่ มีทางขึ้นด้วยนะ เจ้าเห็นไหม
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเจ้าเดี๋ยวก่อน ข้าเห็นแสงไฟอะไรน่ะ เจ้าเห็นมันข้าไหม
ข้าก็เห็นอุ้ยข้าต้องสู้นะ
เฮ้ย ตอนรับแขกด้วยวิธีการนี้งั้นหรือ เฮ้ย ตีแรงมากเลย
อุ้ย
เฮ้ยอะไรกันนี่
อุ้ย เจ้าถอยก่อนนะ
เอื้อ ข้าโดนเสียบเต็มเต็มท้อง
เราจะขึ้น ตรงวงล้อนี่ไป อุ้ย
เจ้าเจ้าไม่รอข้าเลย
เจ้าไปโดดขึ้นมาอันต่อไป
ได้ เราไปไหนกันต่อ
ทางซ้าย ทางนี้ทางข้า
ทางซ้าย เข้ามาแล้ว
ตรงนี้มีพรอยู่ อุ้ย
เฮ้ย <laughs> ข้าว่าเอ้ยฝั่งนี้มีมีของ
ข้างหน้ามีสองตัว เดี๋ยวข้าเอาทางข้าทางซ้าย
เราค่อยๆ เราค่อยๆล่อไป
หรือจะค่อยค่อยๆล่อข้ายิงธนูล่อก็ได้
หรือว่าเราจะวิ่งไปแทงมันเลยเฮ้ย มันรู้ป่ะน่ะทำไมทำไมทำท่าแปลก
เฮ้ย เฮ้ยข้าไม่รู้
ๆข้าว่าย่องเดี๋ยวข้าย่องไปแทงตัว ตัวขวาเจ้าตัวซ้าย
โอเคข้าไปตัวซ้าย
ไป วิ่งนะ เฮ้ย เจ้าระวัง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ย
ข้าไม่เห็นตัวตัวที่สาม
อุ้ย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 
เจ้าระวัง เดี๋ยวมา เฮ้ย
โอ้โหโอ้โห
ไอ้ล้าวเหรอไอ้ยักษ์ รอมาก่อน
ล่อมาล่อมา
มีของดีนี่ของดี นี่ เฮ้ย
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
แรงเหลือเกิน จัดการมัน ลบ
ข้างหน้าหนึ่งตัวซ้ายขวาหนึ่งตัวเข้าข้างหน้า
เดี๋ยวเข้ามัน เราลุมมันก่อนหนึ่งตัว อุ้ยอุ้ยเจ้าลอง
เดี๋ยวจะ ข้าเอาทางนี้
แป๊บนึงนะข้าขอเก็บไอเทมก่อน
โอเคเดี๋ยวข้าข้าจะตัวข้างบน
อุ้ย ตัวข้างล่างแม่ง
เจ้าไหวไหม
ไว้ไว้ไว้ มา มหาลัยนี้ทำไมนักเรียนเยอะจริงๆ
อืม นี่ไงห้องบอส
นี่สินะ ในนี้มันจะมีตัวอะไรอยู่แน่ ดูกัน นี่อ่ะคนเลี้ยงหมาไว้เข้าเข้าประตูกันแล้วเนี่ย
โอ้โหโอ้โห ระวัง
เฮ้ย เราไม่ได้มองนะ
อุ้ย
เจ้าลอง
โอ้โอ้โอ้
เจ้าลอง เฮ้ย
โอ้โห เจ้าถอยมา
เกือบไปแล้ว
โอ้โอ้โอ้
เจ้าลอง หมาตัวนี้มันพลิ้วเหลือเกิน
โอ้โหโอ้โห
เฮ้ย
เฮ้ย อย่าให้มัน ระวัง
ทีเดียว เออ
เรียบร้อย
หมาพันธุ์นี้อย่าหาซื้อนะ
<chuckles>
อันตรายจริงๆ
พันคาบดาบด้วยประเด็น
เพราะว่าสถานที่นี้มันดูเหมือนไม่ใช่มหาวิทยาลัยเลยนะ
ข้าก็ว่าแบบนั้นเหมือนที่สังหารคนมากกว่า
ใช่
<chuckles>
อันตรายเหลือเกิน แต่ข้าเห็นไอเทม
ระวังตกนะ
ดูจากสภาพทางแล้ว ข้าว่าแปลกๆนะ ข้าขออนุญาตเก็บของ เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
ข้าขอเก็บก่อน
ข้าวิ่งแล้วนะข้าไม่สนแล้วนะ
เจ้ารอข้าก่อน
เฮ้ย
เจ้าเฮ้ย ข้าหลบได้
<chuckles>
ข้าหลบได้
ข้าวิ่งแล้วข้าวิ่งแล้ว <chuckles> อืม
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
ตรงนี้มีอะไรไหม เฮ้ยประตู
เฮ้ย
ข้าว่าเรายังไม่อยากไป
อย่าวาร์ปไปนะ
ตรงนี้ล่ะ
เฮ้ย
เปิดไม่ได้ เฮ้ย เจ้า เพื่อนเจ้าหรือเปล่านะ
ไม่ใช่นะ
เฮ้ย อืม แทงเลย
สวย
หันหลังให้ข้า ข้าชอบซะด้วย เฮ้ย
อุ้ยระวังนะแรงคือกันนะ
เฮ้ย โอ้
เรียบร้อยไม่เท่าไหร่นะ
เจ้านี่ปากแซบดีนะ เขาว่า
อืม <chuckles>
ข้าว่าที่นี่มันโล่งแปลกๆนะ เจ้าคิดเหมือนข้าไหม
เขาก็ว่าอุ๊ย
เฮ้ย อะไรนะ
เขาว่าไม่โล่งอะนะ
ข้าว่าข้ารู้สึกไม่ค่อยดีนะ เจ้าดูที่นี่ดิ
อุ้ย
ในนี้มัน
มันหอสมุดนะ
เก็บอะไรไว้บ้างเนี่ย เฮ้ย ใครสะดุดตีนข้า
เขาว่าตำราเวทมนต์
เฮ้ยไอเด็กนี่
ยิ้ม ยิ้มแปลกๆเลยนะ
เฮ้ย เจ้า
โอ้โห
เขาว่า
ขนลุกว่ะ เขาว่าข้าขนลุก
อืม อะไรอ่ะ มันมองอะไรกัน
Hush, little Calva.
เฮ้ย เจ้า ดูนั่นดิ
I'll soon birth thee anew, a sweeting fresh
มันอุ้มอะไรอ่ะ เด็กเหรอ
มันฟักลูกฟักลูกเป็นไข่
and pure.
ฮึ
ฟักลูกเป็นตัว
ฮึ
ตัวอะไรกันนี่ข้าจะพูดยังไงเนี่ยข้าพูดไม่ถูกแล้ว สรุปมันเป็นคนหรือมันเป็นอะไร
ตัว เฮ้ยข้าก็ไม่รู้นะ
เฮ้ย ไอเด็กนี่เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เจ้าระวัง
เฮ้ยโอ้โห เขาว่าเสียงมันหลอนมากเลย
เฮ้ย จัดมันเฮ้ย ไอเด็กพวกนี้ไม่เท่าไหร่หรอก เฮ้ยเฮ้ย หนังสือมันนี่สิ
เฮ้ยเฮ้ย
ว่ามันเยอะ เจ้าต้องไปจัดการไอ้ตัวที่มันปล่อยแสงออร่า
โอเค พูดพูดพูด
เจ้าทำไมข้าได้ยินเสียงหมาหอน
ไอ้ อุ้ย ไม่รู้เหมือนกันนะ ตกแล้วตกแล้วตกแล้วจะตกแล้ว ตกแล้วตกแล้ว
ไม่ตกอีกเหรอตกแล้วตกแล้วแล้ว ยิงกระหน่ำยิงกระหน่ำซัมเมอร์เซล เจ้าล็อก
อุ้ย
อุ้ย
เข้ามาแล้วเข้ามาแล้ว
มา ทีเดียว
อุ้ย
เรียบร้อย ก็ไม่เท่าไหร่เนี่ยนะ
อุ้ย เฟสสองเหรอ
เอ๊ะทำไมมัน
เฮ้ย
นานแปลก
เขาก็ว่าแบบนั้นนะเฮ้ย
ๆเอ๊ะมันยังไม่ตาย
เขาว่ามันก็สวยกันนะอุ้ย
<laughs>
My beloved,
ไม่ใช่นะ <laughs>
have no fear. I will hold thee.
ดูดิ มันกระเสือกกระสน
Patience. Ye will be countless born, forever and ever.
เฮ้ยนี่ลูกมันงั้นเลย
ใช่ข้าว่าใช่ มันกำลังข้ามควร
ลูกมันกลายเป็นตัวแล้วนะ
อุ้ย
Upon my name is Ranni the Witch.
Mother's rich slumber shall not be disturbed by thee.
เฮ้
Foul trespasser.
ทำไมข้าถึงกลายเป็นคนบาปล่ะ
Send word far and wide.
อุ้ยเหมือนมันกำลังไล่เวทมนต์
Of the last queen of Caria,
หึที่นี่มันที่ไหนอะ
Rennala of the Full Moon.
น่าจะเป็นเวทมนต์ของมันโอ้
And the majesty of the night she conjureth.
มันมีร่างสองด้วย
น่าเป๊ะเหลือเกิน
<laughs> น่าจะโบกแป้งเยอะ
จริง
<laughs>
ข้าว่า มาละ อุ้ยเจ้าระวังเวทมนต์
อุ้ย ระวังนะระวังตายนะอุ้ยเราต้องหลบให้ได้
เจ้าอ๋อเจ้าระวังมันเล็งใครน่ะ
น่าจะฆ่าเฮ้ยเลี้ยงเจ้า
ข้าถอยก่อนนะ
โอเคอุ้ยอุ้ย
เฮ้ยเจ้าระวัง
หลบนะอุ้ย
เจ้าระวังมันเล็งข้าแล้ว
วินาฆ่าผิว
เฮ้ยเกือบ
รอไว้เจ้ารอไว้
เจ้ามันหามันเล็งเจ้า
ใจเย็นนะใจเย็นนะ
ได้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 เฮ้ยเฮ้ยอืม
อุ้ยอุ้ยใจเย็น
ลำแสงพิฆาตเอามาละ
อย่าให้มันไล่เวท
ลุมลุมลุม
อุ้ย
เจ้าทางด้านเนี้ย
หลบมันหลบมันค่ะ
มันเล็งข้าอยู่เจ้ามันหายตัวไปแล้วเฮ้ยเราแล้ว
Come, oath-sworn dragon.
อุ้ย
มังกรเจ้า
อุ้ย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 
Come, oath-sworn giant.
หลบหลบระวังระวัง
เอาวะเกือบมันเล็งข้าปะเนี่ยอย่าบอกนะโอเคหายแล้วมันเสกมาได้แป๊บเดียว
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
Come, oath-sworn giant.
เจ้าจะตายนะ
โอเคข้าไม่ตายแล้ว
อุ้ย ระวังหายแล้ว
อุ้ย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 
เลือดแตก
อุ้ยเขาจะตายเขาจะตาย
เจ้าเจ้าหนีไป
คันนี้อยู่
ข้าหนีหมา หมามัน
มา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 
ใกล้หายแล้วมันใกล้หายแล้วมันใกล้หายแล้วหายติดตัว
ใกล้ตายแล้ว
หายได้ดี เจ้า เอ๊ะ
ระวัง
จัดการมันเจ้า
อุ้ย
Come, Oathsworn giant.
ใกล้ตายแล้วใกล้ตายแล้ว
ยักษ์ยักษ์
Come, Oathsworn giant.
ระวังระวัง
มันเล็งข้าอยู่
ข้าวิ่งอยู่ข้าวิ่งอยู่
ทีเดียวเจ้า
อุ้ย
อืม อื้อ
หลบให้พ้นหลบให้พ้น
เล็งเจ้าอ่ะ
เล็งข้าเลยข้าเล็งข้าเล็งข้า เจ้าได้เจ้าได้
ทีเดียวมา
Oh, little
เรียบร้อย
เยี่ยม
Ranni, my dear daughter, weave thy night into being.
อุ้ย
ในที่สุด
ในสุดก็ผ่าน
แล้วก็พิชิตปราสาทนี้ได้สักที ว่าแต่เราจะกลับจะกลับไง มันจะทำร้ายพวกเราหรือเปล่านะ
อุ้ย ย่องไปหา มันสิ
Where did ye flee, my sweetings?
มันไม่ทำร้ายนะมันคุยนะ
Come out from whence ye hide. There are books and light aplenty, dither not. Come out, say I, or will ye be gravestones? To be better born anew.
เจ้า เจ้าอย่าไปโดดล่อหน้าล่อตามันสิเดี๋ยวมันก็โกรธหรอก ก็เป็นยังไงกันบ้างครับผมสำหรับเอ่อบอสตัวที่สองของเรานะครับเป็นบอสแม่มดเนาะ ก็คือแบบดูเดือดกันมากนะ
ใช่ครับ อืม
เอาจริงๆก็คือแบบ
ตายหลายรอบตายหลายรอบ
ตาย
<chuckles>
ตายแอบตายอยู่เหมือนกันนะครับผมก็ตัดมาก็ไม่เห็นอะไรนะเอาจริงๆอ่ะถือว่าถือว่าไม่ตายนะทุกคน
จริงครับอืม
ก็คลิปนี้ก็อาจจะไม่ค่อยเต็มที่เท่าไหร่นะเพราะว่าเรายังไม่ได้บุกปราสาททั้งหลังเนาะอย่างเงี้ย
ใช่ครับผม
ก็มาถึงก็มาไฟท์บอสเลยก็ถ้าเป็นยังไง คลิปต่อไปก็รอติดตามแล้วกันนะครับผมก็คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรเดี๋ยวเราไปเก็บตก รอบปราสาทกันอีกที
ใช่ครับผม ยังไงก็ยังไงก็
โอเค
ฝาก ฝากด้วยนะครับผม
บ๊ายบายครับ
ครับสวัสดีครับ